สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ แนวหน้าพาดหัวข่าวอย่างนี้นะครับบอกว่าดิเรกฤทธิ์เปิดเหตุผลสวอาจไม่เห็นชอบแก้มาตรา 272 จี้แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีโชว์ชัดๆเรื่องจุดยืนมาตรา 112 เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับ นายดิเรกฤทธิ์ เจนคลองธรรม ได้โพสต์ข้อความลงใน Facebook นะครับโดยมีเนื้อหาดังต่อไปนี้ครับ วันที่ 4 สิงหาคม 2566 เนี่ย รัฐสภาจะมีวาระเลือกนายกรัฐมนตรี และการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 272 เพื่อยกเลิกอำนาจสวในการร่วมเลือกนายกรัฐมนตรี คืออย่างนี้นะครับวาระการเลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ยหากสสเกินครึ่งเสนอชื่อบุคคลใดสวส่วนใหญ่ก็มักจะสนับสนุนนะครับ เว้นแต่ถ้ามีประเด็นการขอแก้ไข มาตรา 112 เท่านั้นแหละครับผู้ที่ถูกเสนอชื่อเนี่ยก็จำเป็นจะต้องแสดงจุดยืนเอาให้ชัดครับว่าจะขับเคลื่อนเรื่องนี้อย่างไรนะครับ วาระการแก้ไข รัฐธรรมนูญมาตรา 272 เนี่ยสวจำนวนมากเห็นด้วยในหลักการนะครับเพียงแต่ว่าบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญอาจจะไม่สามารถใช้แก้ไขบทเฉพาะกาลที่เหลืออายุอยู่เพียง 10 เดือนได้นะครับ ทั้งการได้มาของบทเฉพาะกาลนี้ก็มาจากการทำประชามติซึ่งถ้าหากว่าจะยกเลิกก็ต้องไปทำประชามติซะก่อนเสียงบประมาณอีก 6,000 ล้านบาท ดังนั้นไม่มีความจำเป็นเลยครับแล้วก็ไม่ได้สัดส่วนกับความคุ้มค่าที่จะเกิดขึ้นเลยด้วยเหตุผลนี้แหละครับสวส่วนใหญ่จึงอาจจะไม่ให้ความเห็นชอบกับการแก้มาตรา 272 ก็ได้นะครับ